สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาแนะนำปัตเตอร์เลียน Wahl นะครับ ดับเบิลยู เอ เอช แอล Professional นะครับเป็น ปัตเตอร์เลียนนะครับรุ่นยอดนิยมนะรุ่น Legend นะครับ Legend แบบไร้สายนะ เป็นรุ่นใหม่นะครับมอเตอร์ใหม่เลยนะครับ ออกแบบมาใหม่หมดเลยนะครับนำเข้าโดยบริษัทนะครับ Element เซเว่น จำกัดนะครับอยู่ที่ เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับ เจ้าปัตเตอร์เลียนตัวนี้นะครับข้อดีของเขานะครับคือคือน้ำหนักเบานะครับมีก้านคันโยกนะครับแล้วก็ มีฟันรองแถมให้นะครับ แปดเบอร์จากโรงงานเลย เป็นฟันรองจิ๊บเหล็กนะครับแถมแปรงปัดเศษผมน้ำมันหวี ฝาครอบกันกระแทก สายชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นไร้สายนะครับ ออกแบบดีไซน์โดยนะครับ ทีมงานของ Wahl นะครับ Engineer นะครับของ ยู เอส เอ เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ แบตรุ่นใหม่ของโลกเลยนะ ที่สำคัญนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ราคามันจะสูงหน่อยนะราคาอยู่ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะ บริษัทเขาให้ขายเท่านี้เลย แถมนะครับ เสื้อ เสื้อยืดคอกลมนะครับ เป็นไซส์ L นะครับไซส์ L นะครับช่างใหญ่ไม่ได้แกะให้ดูนะดูแต่ว่าเดี๋ยวดูเนื้อผ้าหน่อย ดูเนื้อผ้าเป็นไงบ้างนะครับ ขอขอดูหน่อย เสื้อผ้าลื่นๆนะนะ วอนวอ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 นุ่มๆเลย นะครับผมแกะได้แค่นี้นะเพราะว่า ชุดนี้มีคนเขาจองมาแล้วนะครับเป็น ลูกศิษย์นะครับ เอฟ ซี จาก คุณต่อศักดิ์นะ เป็นคนมีสีด้วยนะครับ เป็นผู้หมวดนะ ผู้หมวดต่อศักดิ์นะครับอยู่กทมนี่เอง นะครับช่างใหญ่บอกแค่นี้นะ แล้วจะรีบส่งของให้พรุ่งนี้นะครับท่านผู้หมวดนะ ตัวนี้นะครับ มาดูเลยว่าในกล่องแถมอะไรบ้าง นะครับในกล่องนะครับเขาจะแถมนะครับ อะไรบ้างมาดูเลย กล่องเล็กกระทัดรัดนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้านะครับ เขาจะแถมอะไร ซองกันชื้นนะครับให้สองซองนะ นะครับแล้วก็ หยิบมาดูเลยนะครับเจ้า ปัตเตอร์เลียน Wahl Legend นะครับ ฝาครอบนะครับเขาจะเป็นใสๆนะครับ ใสๆแล้วก็มีแถบสี สีทองนะครับคาดอยู่ตรง ตรงหลัง body มันนะ แล้วก็ มีข้างหลังนะครับฝาครอบจะมีสามสีนะ มีสีเลือดนก สีทองแล้วก็ลักษณะเป็นสีเงินนะแล้วก็เลเซอร์ลงมาเป็น Legend นะครับ แอล ไอ ก็ย่อมาจากนะครับ ลิเธียมไอออนนะนะครับ แล้วก็ส่วน ฝาครอบกันกระแทกก็แกะออกนะครับนะ ปัตเตอร์เลียนตัวนี้ได้ผ่านการลับคมเรียบร้อยนะครับ นะการคันโยกมันระยะถอยไกลมากเลยนะครับถอยได้ไกลสุดๆเลย นะครับนะไกลมากๆเลย นะ คันโยกมันนะครับเป็นสแตนเลสนะแข็งแรงนะครับ เห็นไหมใบมีดก็เป็นใบมีด standard นะ น้ำมันยังเยิ้มอยู่เลยนะครับน้ำมันเนี่ย จะเคลือบนะครับเพื่อป้องกันสนิมนะ ปัตเตอร์เลียนตัวนี้นะครับได้ทำการลับคมมาเรียบร้อยเดี๋ยวช่างใหญ่จะมาเปิด ฟังเสียงดูนะครับ แน่นครับ มอเตอร์แรงแน่นน้ำหนักเบา นะครับ สวยงามครับ สถานะนะครับไฟกระพริบนะ ไฟสีฟ้านะครับมองเป็นฟ้าก็ได้น้ำเงินก็ได้นะ กระพริบวาบวาบนะครับนะ นะครับ เอาตอนปิดก็ดันขึ้นไปข้างบนครับ ตอนเปิดก็ แค่นี้เอง นะครับเดี๋ยวมาดูในกล่องว่ามีอะไรบ้างนะครับในกล่องเขาก็จะ แถมอะไรบ้างเอาฟันรองนะครับ แถมมาเยอะแยะหมดเลย เฉพาะฟันรองเขาแยกขายก็พันสามพันห้าแล้วนะ เป็นฟันรองคลิปเหล็กนะครับ ในโลกใบนี้ไม่ต้องหาแล้วครับถ้าถ้าได้ฟันรองของรุ่นนี้ไปนะครับในข้อดีของ ปัตเตอร์เลียนนะครับ รุ่นนี้นะครับมันจะมี อะแดปเตอร์สายชาร์จนะครับ มีหัวเปลี่ยนให้สามหัวนะครับชาร์จไฟได้ทั่วโลกนะ กดเลยนะครับกดลงไปแล้วก็ดันออกไปเนี่ย นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนหัวไหนก็ใส่ลงไปเนี่ยเห็นไหมจุดร่องร่องมันอยู่ตรงล่าง ดันเข้าไปดังแป๊ก จะเอาออกครับแค่กดกดแล้วดันออกนะ นะครับ กดมา ให้มันตรงร่องนะถ้าไม่ตรงร่องมันไม่เข้านะตรงร่องมันร่องนี้ ดันเข้าไปดังแป๊ก เจ้าออกก็แค่กดนะครับ นะ ชาร์จไฟได้ทั่วโลกนะถ้าเป็นประเทศไทยก็เนี่ยปลั๊กแบบเนี้ย จะง่ายนะ นะปลั๊กไฟสามหัวนะครับสายยาวนะครับสองเมตรห้าสิบนะ พอเพียงสำหรับการชาร์จไฟ ต่อครั้งนะครับ ในกล่องมีอะไรอีกนะครับมีหวีนะครับ made จาก ยู เอส เอ มาเลยวอล วอลของแท้นะ เอามาใช้คู่กันนะครับ แถมน้ำมันแปรงปัด แปรงปัดเศษผมนะบางท่านก็ถามว่ามันคืออะไรวะ แปรงปัดเศษผม ปัดปัดกวาดกวาดนะ ถ้ามันหายนะ ไปหาแปรงสีฟัน มาใช้งานก็ได้นะครับ ดูดิในกล่องมีอะไรไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการรับประกันนะครับทางบริษัท Element เซเว่น จำกัดนะครับผู้นำเข้า เขารับประกันนะครับมอเตอร์หนึ่งปีเต็มอยู่แล้วนะครับให้พี่น้องประชาชนใช้ แบบสบายใจไปเลยนะครับ แล้วก็ในกล่องหน้ากล่องจะมี คิว อาร์ Code นะครับรับประกันสินค้านะ นะครับก็ให้ สแกน คิว อาร์ Code ลงทะเบียนรับประกันสินค้าได้เลยนะครับ หลังจากหมดประกันแล้วนะครับทีมงานช่างใหญ่ ดูแล ตลอดอายุการใช้งานนะโดยเฉพาะการซ่อมบำรุงนะครับ maintenance ต่างๆนะครับ ผู้หมวดต่อศักดิ์บอกว่าจัดน้ำมันของวอลแท้ให้ผมด้วย ครับ น้ำมันของดีของแท้ของเขาเนี่ย มันจะมีนะครับหัว น้ำมันป้องกันน้ำมันไหลย้อนกลับด้วยนะ หมายความว่าเราต้องมีการถอด หมุนฝาออกก่อนดึงฝานี้ออก แล้วก็สวมนี่ลงไปนะครับ พอเราพอเราจะใช้งานใช่ไหมก็ถอดแล้วก็หมุนออกหมุนถอยหลัง หมุนเกลียวออกหยอดน้ำมัน หยอดน้ำมัน เสร็จแล้วเราก็ปิดแล้วก็บิด ไม่ไงมันก็ไม่หก นี่ข้อดีของน้ำมันนะ และอีกอย่างหนึ่งครับสิ่งที่ช่างอยากจะฝากก็คือเรื่องของน้ำมันนะครับ ให้ใช้น้ำมันคุณภาพสูงนะสีขาว นะครับ ถ้าของวอลหมดแล้วนะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้เป็นสีขาวนะคุณภาพสูง มันจะทำให้ ยืดอายุการใช้งานของใบมีดนะครับ ถ้าเป็นน้ำมันเหลืองๆเหม็นๆเราไปใช้งานคุณภาพมันต่ำ มันทำให้ ใบมีดมันติดนะ มอเตอร์หมุนแต่ใบมีดไม่หมุนนะนะครับ พี่น้องประชาชนให้ระมัดระวังนะนะครับน้ำมัน ของ แท้นะครับทีมงานช่างใหญ่มีจำหน่ายนะ นะครับก็ให้สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับทุกช่องทางเลย นะครับวันนี้พี่ ผู้หมวดต่อศักดิ์ก็ได้ซื้อหวี วันแท้นะ แปรงปัด แปรงปัดนุ่มๆของแอนดิสนะครับของอเมริกาเลยแล้วผ้าคลุมซอยเรียบร้อยนะครับ นะครับตรงนี้ก็ซื้อเพิ่มต่างหากนะนะครับช่างใหญ่ก็มารีวิวให้ทุกคนได้รู้กัน นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาทดสอบความคมนะช่างใหญ่ส่งให้ทีมงานลับคมเรียบร้อยแล้วนะครับมาดู ช่างใหญ่จะทดสอบให้ดูว่ามันคมขนาดไหนนะ มีบางท่านก็ถามมาว่า ต้องลับคมหรือเปล่า ปัตเตอร์เลียนที่มาจากอเมริกานะ อาจจะผลิตอยู่ที่ฮังการีอาจจะผลิตอยู่ที่ประเทศต่างๆในโซนยุโรป มันอยู่ในสต็อกนะครับสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งนะครับความคมมันจะลดน้อยลงไป นะครับช่างใหญ่เลยตัดปัญหาส่งให้ทีมงานลับคมพร้อมใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวนะครับ จะได้ไม่ต้องมาพะวงว่าเอ๊ะมันต้องลับคมหรือเปล่าวะมันคมหรือเปล่าวะช่างใหญ่จะลับคมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่คมมากนะครับแล้วก็ไม่ไม่ทื่อจนเกินไปแบบพอดีพอดีนะครับระยะนะครับใบมีดบนใบมีดล่างนะครับมันจะห่างกันประมาณสักสามมิลนะ นะครับ ยังไงก็ไม่กินเลือดกินเนื้อของ ลูกค้าหรือว่าคนที่เรารักนะ นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการตัดผมนะครับว่ามันจะคมขนาดไหน เปิดเครื่องครับเนี่ย ทดสอบมุมปัตเตอร์เลียนอยู่สามมุมนะมุมด้านขวา ตรงกลาง แล้วก็มุมด้านไหน มุมด้านซ้าย คว่ำปัตเตอร์เลียนลง ลักษณะแบบเก่า คมกิ๊บนะครับ เจอผมหนาๆไหวไหมไหวไหม หวานเจี๊ยบ ผมทดสอบได้แค่นี้นะเนื่องจากเป็นของใหม่ถ้าช่างใหญ่เอาไปไถ เป็นเรื่องเป็นราวเป็นทรงๆเลย ลูกศิษย์บอกบอกเฮ้ยอาจารย์ใหญ่เอามือสองมาขายหรือเปล่า ช่างใหญ่ จำหน่ายปัตเตอร์เลียนวอลนะครับของใหม่แกะกล่องเท่านั้นนะ ช่างใหญ่ขออนุญาตลูกศิษย์ทุกคน นำปัตเตอร์เลียนไปให้ทีมงานลับคม นะครับแล้วก็ทดสอบไถอยู่แค่นี้ ส่วน ช่างที่ลับคมเขาจะใช้เส้นด้ายในการทดสอบความคมนะ แต่ช่างใหญ่เป็นช่างตัดผมนะเป็นอาจารย์สอนตัดผม ช่างใหญ่ต้องทดสอบกับเส้นผมจริงๆนะนี่ก็เป็นเส้นผมจริงๆ นะครับของลูกค้านะ นะครับ ก็ร้านกำเนิดซาลอนเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับเจ้าปัตเตอร์เลียนวอลนะครับ จากอเมริกานะ นะครับ อย่างเป็นทางการถูกต้องนำเข้าอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ทุกปัตเตอร์เลียนทุกตัวจะมี คิว อาร์ Code นะครับจะมี Serial Number นะครับ ใช้ให้สบายใจไปเลยนะครับมีบริการหลังการขายนะครับมีการ ดูแลนะครับการลับคมบางตัวอาจจะแบตเตอรี่เสื่อม ถ้าอยู่ในประกันนะส่งไปเลย นะครับส่งมาหาช่างใหญ่หรือส่งเข้าบริษัทเดี๋ยวช่างใหญ่ให้ทีมงานดูแล ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ นะครับบางตัวก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสวิตช์ เสียดผมเข้าไปตันอาจจะสวิตช์หลุดนู่นนี่นั่นส่งเข้าบริษัทให้ทีมงาน ของ บริษัท ดูแลนะครับใช้ไปให้สบายใจนะมีอะไรทุกชิ้นนะครับ รับประกันมอเตอร์หนึ่งปีเต็มนะครับวันนี้ก็ ช่างใหญ่นั่งอยู่ที่ร้านกำเนิดซาลอนนะครับ ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะ ทีมงานช่างใหญ่ก็ได้เป็นตัวแทนรับส่งพัสดุเคอรี่รหัสร้านแปดสี่สี่ห้านะครับเข้าไปเช็คที่เว็บไซต์ของเคอรี่ได้ ว่ามีตัวตนไหมนะครับเพื่อความน่าเชื่อถือแล้วก็มั่นใจในการสั่งซื้อสินค้าทุกตัวนะ ก็ขอบคุณนะครับคุณผู้หมวดต่อศักดิ์อยู่กทมนะครับที่ มั่นใจแล้วก็ไว้วางใจนะครับโอนเงินเข้ามาเมื่อกี้นี่เองนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทนะซื้อปัตเตอร์เลียนผมคิดว่าน่าจะไปตัดให้ลูกน้องหรือคนในครอบครัวนะครับก็ขอบคุณผู้หมวดมากก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ติดตามรับชมอุดหนุนนะครับ ทีมงานช่างใหญ่นะด้วยดีเสมอมานะ ช่างใหญ่ก็จะนำนะครับสินค้าที่ดีมีคุณภาพมานำเสนอมา รีวิวต่อไปในอนาคตนะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยช่องทางการสั่งซื้อนะครับก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจกำเนิดซาลอน หรือว่า ไลน์ แอดนะครับ เค เอ เอส อี เอ็ม เป็นชื่อของช่างใหญ่นะชื่อเกษมนะ นะครับหรือว่าถ้าใจร้อนโทรศัพท์เข้ามาเลยครับ call center สองเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และอีกเบอร์นะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ